กโลโลกนิโทติกะโลสุติตาโรโกตัญโยจนะปะโมโกมังกะโล
ไม่ มีแต่มดงานมันมีแต่มดกัดเก็บเก็บอ่ะ
ปุริสาสะโพ สุมโน
ไปอยู่กับพระอาจารย์ไปอยู่
สุมโนทีโล
อ๋อ
เรสโต
ไปอยู่ตรงกับพระอาจารย์ตากปะ
ละเจ ละจะ
ฮะอ๋อ
ละจินจโนโส
มาดูมาดู
วิโท กุณสัมปันโนอนุนาดาทิสมุตโมปตุโมโลกาตาโต
อันนี้ศาสตร์อะไรไม่เอามาเหรออืม
โตมรโต วรสารจิปตุโมตโลตัตตะโรตุเมโทอัปปจิตุกะโลสุตาโตสัพพะโลกาโตปิยะทัสสีมาลาสะโพตัตตะทิตรุหิโต
ใช่ ขากล้องขึ้นให้หน่อย ขาหนึ่งชั้นหนึ่งเลย
ธัมมราธิปโมมุโต
เอาขึ้น เอาขึ้นไม่ข้างข้างล่าง
ติ
เอาข้างล่าง
นิทัโทอัตโมโลเกติโสตตั วัฏตังกโรปุสุตวะหุพุทโธวิปัสสิตตนุตโนติจิตะพหิโตยะสเวสกุสุทธะตาตะโกกะปุสันโทอัตวะหุโกมะกามโนลัจจต หุกาสปะโตสิริสัมปันโนโคตโมสก
อีกเครื่องล่ะอีกเครื่องของแม่ไปไหน
สกยปุกขโวเหติสัญเยสตพุทธาอเนกาลากโกทโย
มีไหมลูก
สัพเพพุทธาสมานาสาสัพเพพุทธามเหติกาสัพเพสัตต ภาลุเปตาเวสราเยหุปทัตตาสัพเพเตปฏิทานันติอาสกัมมันตมุตตมันติธรรมาจังนาลันเตเตปริสาสตุวิสาลภาธัมมจักกังปวัตเตติโลเกอปฏิวัติยังโอเบตาพุทธธัมเมหิอาทาราตาหิมยกาปาติงสกลคานุเปตาสัจจานุภย ธนาลา พยานาปจายาอุปภาสเพเตมุนิ มุนิกุตาพุทธสัมพันนุ นุ สัพพันนุ นุเอเตสัพเพ ขีนาลสัจจินามหาภลามหาเตชะมหาปัญญามหาภลามหากาลุหิกาทิลาสเพทานังตุวาหาหาติปานากาปปฏิทากาตานาเลนะตปัจจินัง
แปดสี่
ตาติทันโย
ลูกเห็นห้าสี่
บ่ห้าสี่บ่
มหาสาสาจลนากหิเตติโน สะเทวโลกา
แม่ว่าแปดสี่ลูกว่าห้าสี่
สาโลกาสัจจ
นี่ไหมมาโชว์มาเบิ่ง
เพเอเตปลาสนาเตสะนันทิลสา ปะเทวันทามิปุริสุตเมวัตสามานัส
แปดสี่
บ่ถ้าเบิ่งทางนี้น่ะเลขสี่ชัดอยู่แต่เห็นทางทางเสียเบิ่ง
สะเทวาวันทาเมเป
อืม
ตถาคเตขม
ข้างๆน่ะห้าสี่
อืม
เนอาสมาเตสา
แต่เบิ่งกับแม่น่ะแปดอยู่เด้
อืมแปดสี่
เนขมเนกาปิสัพพดา
เออถ้ามาเบิ่งทางนั้นแม่แปดชัด
ยะตาจุเข
แปดชัดเจนเนาะ
ลักขันโตพุทธาสันติกลาตุวันไตหิตวังลังจิโตสัตโตมุตโตสัพพเยนะตะ สัพพโล สัพพโลกาวิมุตโตสัพพสันตาปวัติโตสัพพเวรมจิกันโต
เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ด
เอเตมิพุทโธกตุวันทวาเต
เจ็ดสามเจ็ดแปดสี่
เตสังกัจเจนะทีลานะขันติเมตตาภเลนะตาเต
เจ็ดสามแปดสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตามที่แอดเห็นเนาะค่ะ
เตปิตุมหิอนุโลกันตุอาโลกเยนะสุเขนะตาปุรัสมิงปีสาภะเจ
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อค่ะ เจ็ดสาม เจ็ด แปดสี่ ชัดเจนอยู่เด้อ
สันติภูตามเหติกาเตปิตุมหิอนุโลกันตุ
แต่ว่า มาลองเบิ่งว่า มันสิตรงกันบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะกับพระอาจารย์เฮ็ดขันน้ำมนต์อยู่ทางในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อโลกเยนะสุเขนะตาทักขิเน
เฮามาส่องขันยาตะเคียน แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์อยู่ทางในเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ทักขิมัสมิงปีสาภาเจ สันติเทวามเหติกาเตปิตุมหิอนุโลกันตุ
อ่าแอดนี่สิเห็น แปดสี่ เจ็ดสาม
อโลกเยนะสุเขนะตาปัจฉิมสมิงปีสาภาเจสันติอาคามเหติกาเตปิตุมหิอนุโลกันตุอโลกเยนะสุเขนะตา
มันจะนั่นก็ กำลังเปลี่ยนนะคะพี่น้องเด้อตัวเลขกำลังไหล ตัวเลขกำลังไหลกำลังเปลี่ยนนะคะพี่น้อง
อุตตรสมิงปีสาภาเจสันติยักขามเหติกาเตปิตุมหิอนุโลกันตุอโลกเยนะสุเขนะตาปุริมาติสัง
ค่ะ เห็นแปดจ้ะโอ้แมนค่ะเอฟซีก็เห็นแปดได้สุ
แม่นทางนี้แปดอยู่
ทัสสะลักโตทักขิเนนะ
ค่ะ
ของลูกก็เห็นแปด
วิรูหโก ปัจฉิเมนะ
แต่ตอนแรกมองทางพุ่นน่ะ
ตามวิเคราะห์นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแปดกับสี่ชัดเจนบ่รู้ว่าเจ็ดสามเจ็ดพี่น้องเห็นนำบ่นี่ค่ะ
วิรูปักโขกุเวโรอุตรัง ทิสังก ตา โยเตมหาราชาโลกาปาลายสสิโน
อันนี้ตัวหนังสือกำลังเริ่มขึ้นชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเหมือนกับเพิ่นกำลังขึ้น
เต ปิตุมหิอนุโลกันตุอโลกเยนะสุเขนะตา
ค่ะลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อากาสัญญาตคุมมันทาเทวานาคามหิติกาเตปิตุมหิอนุโลกันตุอโลกเยนะสุเขนะตามัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง
อันนี้แป้งในแอด เอ่อ ห้อยใส่ซื่อๆเลยเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้ลูบบ่ได้หยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะไม่ได้ลูบไม่ได้อะไรเด้อพี่น้องเด้อ
เอ เตนะสาตวะเทนะโหนตุเตชยมังคลัง
ค่ะ
นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง
ค่ะตรง โฟกัสไปตรงกลางคือจังเริ่มสิเป็นหน้าคนแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เอ เตนะสาตวะเทนะโหนตุเตชยมังคลัง
ตรงกลางนะคะพี่น้องสังเกตเบิ่งนะคะเริ่มจะเป็นหน้าคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นัตถิเมส
คนขึ้นมาทันทีเลยพี่น้อง
เอ เตนะสาตวะเทนะ
เป็นเหมือนหน้าม่นๆขาวๆเด้อไม่ดังไม่จมูกเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
โหนตุเตชยมังคลัง ยังกินจิรตังโลเก
เบิ่งนะคะสิเห็นคือกันกับแอดบ่ค่ะพี่น้องค่ะ
วิปติทังสุราชนังพุทธาสมังนัตถิ ตมาโสติโพนเต
คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อพี่น้องค่ะ
ยังกิงจิรัตนังโลเก วิสาติวิตังปุโตรัตนังธัมมาสมันนัตถิตัตมาโสติโพนเตยังกิงจิรัตนังโลเก วิสติวิตังปุโตรัตนังสังฆสมันนัตถิ ตัตมาโสติ ภาวันตุเตสักตวะพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังเนตังเทวมนุสานังพุทธเตเสนาโสตินา
บัดนั้นบัดนั้นเวลาลงคลิปเฮ็ดวงกลมตรงนี้ให้ได้ด้วยสุ
นาสันตุปัตถวะสัพเพ ดุขะอุปสัมเมตุเต
เห็นบ่เป็นหน้าคนขึ้นมา
สักตวะธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปะริลาหุปะตมานังธัมมเตเสนาโสตินานาสันตุปัตถวะสัพเพภยาอุปสัมเมตุเตสักตวะสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังปาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเสนาโสตินานาสันตุปัตถวะสัพเพโลกาอุปสัมเมตุเต โพสังโฆสติสังฆาโตธัมมานังวิทโยตคา
สี่ปูบุญมีเลยค่ะ
วิริยัมปัสสัทธิโภกังคาตถาปเร
แม่น ตรงกันกับปู่บุญมีฤาษีโลกเลยเด้อค่ะนะพี่น้องพี่น้อง
ธรรมพุทเทจโกสังฆาจเตเตสัพพลาตินามุนินาธรรมกตาภาวิตาบหุริกตาสังวัตันติอภิญญายานิพานายาสโพธิยาเอเตนะสาตวะเจนะโสติเตโหตุสัพพดาเอกัสมิงสัมเยนะโต
อืม สาธุสาธุค่ะให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
โมคัลลานันตกะตบังทิรานีตุกิเตทิตวาโภคันเตตตเจสยิง
บัดนี้เราก็สิให้อาจารย์กำแพงขาแยงมาเฉลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าสิตรงเป้าตรงกันบ่เนาะค่ะ
เตสตังอภินันทิตวาโลกาโมติสุทัคเน เอ เตนะสาตวะเจนะโสติเตโหตุสัพพดาปะหินาเตตาปะตา เอกาทาธรรมราชาติเสลัญเยนะปิติโตตุ
ของแม่มีบ่ ได้บ่
ตังเทเรนะสันเทวาปนาจิตวานาสาพลัง
มีท่านผู้รับชมบ่ เนาะขอบคุณเอฟซี
สัมโมติ
ทั้งนี้นะลูก
จิตวาตาปาตาอาตัมมาอุตติตังทานโส
บ่อันนะ คุณเฮ็ดว่า มันมีอ้อม
เอเตนะสาตวะเจนะโสติเตโหตุสัพพดาปะหินาเตตาปาตาตินัมนัมติมเหตุนัง
ปังปังขอสามตัวด้วยแอดพร้อมจ้าเบิ่งเลยค่ะเอฟ
มากานาตาติเวสาวาปัตตานุปติกัมมตัง
ซีค่ะ ขอสามตัวตรงๆด้วยแอดจ้าเดี๋ยวสรุปเลขให้ค่ะ
เอเตนะสาตวะเจนะโสติเตโหตุสัพพดา
เห็นแปดจ้าจ้าแมนค่ะเห็นคือกันแปดสี่ค่ะ
นะโมเมพุทธเตชะสะตนะตยตัมมิกาเตสะปฏิทิปฏิเทวานาลายปะละเมตุลาสิทิภงมาจะ ทาจตุโลกาคัมภีรกตาสมุทาผู้ตุงคันธาตปัมมาตยาปฏิทิภวะตุเต จยจยตลานิตลานิอุทาทิอุทาทินาทินาทิจยจยละตนละตนละนิใจ
อืม มันจะมันจะเป็นสี่แปดสี่ด้วย
นิไล ใจเส
สี่แปดสี่
นามิลาลุลากาชนนรทีจยจยกัมพียโสมพีนาเทสมาธิ อิตาตะปุปกาลิ
โอ้เห็น
จย
มันเห็นหาหนึ่งได้เนี่ยผู้ใดเนี่ย
จยตุน มิตโรทีจย
เห็นห้าหนึ่งครับ
จยติ
อ๋อสาธุสาธุค่ะ
ทิสุทัสสะนะโมกัสสะจยจยวรุณมุข
เพ่งจิตเพ่งใจซอยกันเด้อพี่น้องค่ะซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ
ตัสสะ จยจยสัมป ติมากกุลคันตุ
เพื่อได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะกับพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ
จย จ
พี่น้องมาเห็น
ยทัสสะตนจตุโล
พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ว่าบางเทื่อมันก็อยู่เลิกเกินไปอยู่
กุลภูทงสีหาปีกาปีตา จยจยวรุณมุ
ในเกินไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะคนมาทำบุญก็สิค่อนข้างที่สิลำบากในการมาเนาะค่ะ
ข ตัสสะ ปิปตินะ เส
พี่น้องเนาะ
มา ริพุทธทุนรเด
ความช่วยเหลือก็เลยบ่ทั่วถึงค่ะพี่น้องค่ะ
จย จยสุขาสุขาติ
เพราะฉะนั้นเราก็ขอเป็นสะพานบุญซอยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ
จย
พี่น้อง
จย ธรณีกาเลสกาสุจยาจยจยธรณีสันติสัตตาจยจยมังคลลัญญาภวะเจจยจยวรุณจเย
ใช่ใช่เพื่อ เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี ทนร้อนเอาหน่อย
ท่านหากสามทุ่มบอกเด้อ
แล้วก็อาจารย์สามทุ่ม
อืมถ้าหากสามทุ่มบอกเด้อ
อีกครึ่งชั่วโมงอาจารย์ อืม โอ้ต้องฮอดสามทุ่มก่อนเด้ออาจารย์
อืม
โอ้สันสิเลยลงหานก่อนเด้อเพราะว่ามันสิโดนผลเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ลงหานก่อนบ่เดี๋ยว เอฟ ซี สิท่าบ่ เนาะพี่น้องเนาะ อืม ค่ะเฟซลงก่อนก็ได้ ค่ะแต่ YouTube นี่ คันอยากได้สามตัวตรงๆอย่าฟ้าวไปใส่เด้อพี่น้องเด้อซันแอดก็สิรอเนาะค่ะ อีกสามสิบนาทีค่ะพี่น้องค่ะฮอดบ่ ฮอด
พี่น้องเอ้ย
อืม
ขอลงทางกันเด้อโทรศัพท์ของจ้า
อืม อืม ใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงพี่น้อง
เรียกหางธูปที่แรกมันขึ้นมาสี่
ค่ะ
สี่แล้วบัด บัดตัวอยู่กลาง
อืม
คือจังเรียกสามนี่
ค่ะ
แต่ว่ามันหาวน
อืม
ก็ตอนเจ้าไป ท่าแป้ง
ค่ะ
ข่อยว่ายังนี่คงข่อยคงข่อยเห็นเห็น เห็นหางตัวเดียว
อืม
ช่วงช่วงข่อยกำลังสวดมนต์อยู่เรียก เรียกมัน
ห้าสี่แปดเนาะ
กำลังไหล
ตัวเดียวเนาะ
อืม
เรียกมันกำลังไหลก็
อืม
รอเบิ่งผล สรุปคือมือมืออื่นเช้าถ้าว่าของถ้าว่ามันเป็นหาที่แปดอีก
ค่ะ
แม่นาง แม่นาง
อืม
ตะเกียนก็สิได้บ้านหลังใหม่
แม่นเท่านั้นตัวเน้นตัวนี้เลยคันย้ำก็คือย้ำให้ออกตัวนี้จังซี่นะคะอาจารย์
แม่น
ถ้าบ่ออกตัวนี้บ่ได้เด้เงินงาม
มันก็สิย้ำอีกอยู่
ต้อง ค่ะ อ๋อจังใดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องโชคหมานสุขุสุคนเนาะอาจารย์เนาะค่ะปรารถนาเงินก็ให้ไหลกองปรารถนาทองก็ให้ไหลห่ม
แม่นแม่น
ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้พันสำเร็จพันสำเร็จในเร็ววันนะคะพี่น้องเด้อ ขอให้มีแต่คำว่าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักจัดขัดผ่านนะคะพี่น้องค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมว่า บ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้า มักถ้าชอบก็เบ้าตามันโลดค่ะพี่น้องค่ะอัดให้หนักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อืม
อันนี้ก็ มักก็ค่อยลงทุนนะคะพี่น้องเด้อเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาเนาะค่ะก่อนสิจกซื้อหันพิจารณาให้รอบคอบมักตัวนี้ก็ฟาดมันโลดค่ะพี่น้องค่ะสุดท้ายนี่ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาเบิ่งไลฟ์สดหรือว่าเป็นกำลังใจให้จนจบรายการขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมเลขแปดนะเป็นเลขสามเด้อ
นะเลขแปดเป็นเลขสาม
เออ
อ่าอย่าลืมว่าเลขแปดเป็นเลขสามค่ะพี่น้องค่ะก็จะเป็นดูเลยเด้อค่ะเพราะว่ามัน
เออ
เอฟ ซี สิงบหน่อยค่ะ
บ่
บอกแม่ตะเคียนโหลดแปดกับแปดมันโหลดอาจารย์บอกฉันโหลด